สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับสำหรับของที่จะมารีวิววันนี้นะครับเป็นของที่คิดแล้วก็ปัดตกคิดแล้วก็ปัดตกคิดแล้วก็ปัดตกตลอดนะคือคิดว่ามันเป็นของที่ไม่ได้จำเป็นต่อการใช้ชีวิตแล้วก็มันไม่จำเป็นต้องแพงขนาดนี้ก็ได้นะก็คือตัวรองเท้า Sandal ของ Hermes นั่นเอง คือตามจริงแล้ว รองเท้าเนี้ยมองว่าจะซื้อตั้งนานแล้วแต่ด้วยความที่มองแต่ราคามันยังไม่แพงเท่านี้นะคือตอนนั้นมันอยู่ประมาณ น่าจะ 20,000 ต้นๆอะไรเงี้ยแต่คิดว่าแบบให้รองเท้าแตะมันใส่ได้แค่แบบ ไปใกล้ๆแล้วมันก็ความเป็นแตะหนังมันไม่สามารถโดนฝนได้มันแบบ มันใช้ได้แบบเหตุการณ์ค่อนข้างน้อยอ่ะไม่รู้จะซื้อมาทำไมแล้วก็คิดว่าใช้ Birkin อ่ะ มันก็ Birkenstock อะนะมันน่าจะเพียงพอแล้วนะคือแบบ 3-4 พันแล้วก็แค่เดินไปไหนมาไหนมันก็โอเคแล้วนะคือส่วนตัวใช้ Birkin ประมาณ4ปีแล้วนะ ก็มีซ่อมไปบ้างก็เลยคิดว่าถ้าซื้อคู่ใหม่ก็คงซื้อ Birkin แต่ด้วยความแบบ ความเวอร์ความเยอะในหัวก็แบบเอ้ยอยากได้รุ่นนี้อยากได้แบบอยากได้มานานแล้วอะไรเงี้ย อ่ะเอาไง Birkin จะพังแล้วจะซื้อ Birkin อีกจริงๆมันแค่ 4,000 แต่ คูณประมาณแบบ7เท่าอ่ะไอตัวรองเท้าที่เป็น Sandal Hermes ซื้อดีไหมซื้อดีไหมก็คือจบด้วยคำว่าซื้อเพราะเหตุการณ์มันพาไปในช็อปนั่นเองเนาะ คือเล่าก่อนว่าวันนั้นอ่ะอันนี้เป็น journey ที่ไปในช็อปนะเพื่อนๆสามารถที่จะรับฟังแล้วก็ลองดูได้นะครับก็คือว่าวันนั้นไปในช็อปที่ Hermes Paragon เนาะคือเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบเดิน Paragon นะความจริงแล้วไม่ชอบที่คนเยอะแต่ว่าเวลาซื้อของแบรนด์เนมทีไรก็ต้องไปซื้อที่ Paragon เพราะมันมีโปรอะไรเงี้ยนะ ก็เข้าไปในช็อปวันนั้นไปตั้งแต่ 10 โมงเช้าเลยคือกลัวของหมดแล้วก็เคยได้ยินมาว่า Hermes เนี่ยต้องไปทุกแบบต้นเดือนอะประมาณวันที่ 1 วันที่ 2 ของมันจะเข้าใหม่นะ ก็เลยคิดว่าวันนั้นอะ มันเหมาะเจาะทุกอย่างพอดีคือว่างแล้วก็สามารถไปได้ก็เลยประมาณ 10 โมงไม่มีคนนะครับก็เลยเข้าไปถาม SA ว่าสนใจ Sandal คู่นี้นะมีของไหมอะไรเงี้ยอยากที่จะดูก็เลยบอกเข้าไปว่าเป็นสีดำนะครับที่อยากได้ เขาก็เลยไปเช็คก็บอกว่ามีของนะครับส่วนตัวเนี่ยจะใส่อยู่ประมาณไซส์ประมาณ 43 ถึง 44 นะครับแล้วแต่รุ่นนะถ้าเป็นพวก sneaker ก็จะมา 43 ครึ่งรองเท้า On ก็จะอยู่มา 44 อะไรเงี้ยครับเคยมีถึง 42 ครึ่งแต่ว่าคิดว่ามันกัดเท้ามากเกินไปเนาะ ซึ่งเวลาไปเลือกรองเท้าตอนเช้าอ่ะผมคิดว่าเท้ามันยังแบบไม่ได้แบบขยายเต็มที่นักถ้าเราเดินตอนเย็นแล้วเราเดินเยอะบางทีแบบเท้ามันขยายมันจะได้เลือกไซส์ได้ถูกก็เลยคิดว่า ไม่เป็นไรลองสมมุติเหตุการณ์ดูนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับจริงๆแล้วในเว็บไซต์อ่ะมันมีให้เลือกหลายไซส์เลยนะ แต่ว่าพอไปดูออฟไลน์ที่หน้าร้านน่ะด้วยความที่แบบเคยเจอประสบการณ์ว่า cross check แล้วไม่สามารถที่จะ transfer ของอะไรมาได้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าถ้าช็อปที่พารากอนไม่ได้ก็คงไปดูที่ Embassy อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่วันนั้นก็เลยไปลองดูนะครับ ทาง SA เขาก็จะมีสีดำที่จะเป็นไซส์ 44 ซึ่งก็เป็นไซส์ตัวเองเลยนะครับ แต่มันจะค่อนข้างที่จะใหญ่ไปนิดนึง แล้วก็นอกจากนั้น 43 ที่เคยดูเอาไว้อะมันไม่มีนะครับ แต่มันจะมีสีอื่นคือสีขาว สีขาวเนี่ยปัดตกเพราะว่ายิ่งเป็นรองเท้ามันเลอะง่าย แล้วมันสีขาวมันแบบ คือคิดว่าแป๊บเดียวมันก็คงดำอ่ะ ก็เลยจะเอาสีดำนะครับ ก็เลยลองดู 44 นะ ก็ลองเลือกใส่ดูที่ร้านนะ ปรากฏว่าสีดำเนี่ยเหลืออยู่คู่เดียวนะครับ ที่เป็นไซส์ 44 นอกนั้นก็จะมีไซส์อื่นเลย ก็คือถ้าไม่เอาวันนี้ทำไงอ่ะมันก็ต้องเอาป่ะ คือแบบเจอสถานการณ์บีบบังคับว่ามันเหลือคู่เดียวแล้วก็ไซส์ 44 ด้วย ก็เลยคิดว่าถ้าเรารอหรือตัดสินใจนานไปอาจจะขายออก แล้วก็ครั้งหน้าเดือนหน้าเข้ามาก็อาจจะไม่มีของก็ได้ ก็เลยสถานการณ์พาไป ก็เลยพาไปให้ซื้อนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมา introduce เกี่ยวกับพวก Hermes รุ่นนี้นะ คือผมไม่รู้อ่านชื่อผิดนะหรือเปล่านะ เป็น Izmir มั้งถ้าอ่านในหน้าเว็บนะ แต่ภาษาฝรั่งเศสอ่านว่า Izmir หรือว่า Izmir หรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาจะขอเรียกว่าเป็น Sandal รุ่นฮิตรุ่นสามัญละกัน ผมอาจจะเป็นคนที่มา adopt ช้าไปนะ เพราะว่าจริงหลายคนก็ทำรีวิวไปแล้วนะ แต่ก็จะขอรีวิวในสไตล์ช่องของผมละกันนะ โอเคสำหรับ Izmir ตัวนี้นะครับ หรือ Izmir ที่เป็น Sandal Signature ของเขานะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไซส์ 44 สีดำล้วนนะครับ ไม่ได้มีลายหรือ texture หรือว่าความพิเศษของหนังใดๆนะครับ ก็คือว่าจะเป็นรุ่นเรียบๆแบบนี้เลย ถ้าเราดูเทียบกับในเว็บไซต์มันจะมีหลายรุ่น แล้วก็มีหลายหนังหลายสีนะครับ สามารถ customize ไม่ได้ customize มีแบบว่าตรงนี้สีหนึ่งตรงพื้นสีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวชอบอะไรที่มันเรียบๆนะ ไม่ได้ชอบเป็นสีฉูดฉาดเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสองข้าง แต่เรารีวิวจะขอหยิบมาแค่ข้างเดียว เพราะว่ามันค่อนข้างหนักหน่อยนะ คือเห็นแบบนี้รองเท้าที่ดู slim slim บางๆ แต่จริงแล้วน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะมาจากตัวพื้นรองเท้าที่ค่อนข้างหนักนะครับ อันนี้นะครับน่าจะใช้ซื้อมาได้ประมาณ 3 สัปดาห์ถึง 1 เดือนแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะ ก็จะมีรอยการใช้งานมาอยู่ประมาณนึง ไม่ว่าจะเป็นรอยทางฝ่าเท้าหรือว่ารอยที่พื้นรองเท้าเองนะครับ ก็เริ่มต้นนะอย่างที่เราทราบกันดีนะ Product ตัว Hermes ตัวนี้มันขายค่อนข้างดี แล้วก็เป็นตัวฮิตที่ใครก็ใช้กันนะครับ ก็ Appearance ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็น calf skin นะครับ เป็นเอกลักษณ์ตัว H ก็คือว่าถ้าใครอยู่ในวงการก็จะรู้เลยว่านี้เป็นแตะ Hermes นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรอยปั๊มนะครับ เขียนว่า Hermes Paris แบบนี้เป็นหนังเรียบๆนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เป็นตัวคาดเท้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว H นะครับ เป็นหนังบางๆแบบนี้ ด้านในนะครับ อันนี้สีดำก็จะเป็นข้างในก็จะเป็น leather หนังสีน้ำตาล พร้อมกับตัวโค้ดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นโค้ดเกี่ยวกับอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าผมอ่านเข้าใจผมก็จะเขียนไว้ให้นะ คือยังไม่ได้เป็นแฟน Hermes โดยตรงก็ถาม SA ว่ามันคือโค้ดอะไรก็จะเป็นแค่โค้ดของรหัสสินค้า แต่ไม่แน่ใจว่ามันบ่งบอกถึงอะไรได้บ้างนะ แต่ก็น่าจะบ่งบอกได้ว่ามันแท้ 100% หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็คิดว่ามัน น่าแหละ ไม่เคยซื้อของปลอมนะครับ มันจะมีโค้ดอย่างเงี้ยทั้งสองข้างเลย ก็อาจจะเป็นการบอกรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้โดยทั่วไปด้านหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวพื้นรองเท้าก็จะเป็นแบบนี้นะจะเป็น2 piece 2ชิ้นด้วยกันนะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นรองเท้าแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบรองเท้า คิดว่ามันทำมาจากตัวไม้นะ ข้างๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เรียบๆนะ ไม่ได้มีรอยตะเข็บการเย็บให้เห็นอย่างไร เลยนะครับ ด้านนอกนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะ ซึ่งผมก็สังเกตสำหรับคนที่ใช้ไปเยอะๆแล้วบางทีตัวหนังตรงพื้นรองเท้าเนี่ย มันก็จะสีลอกแล้วก็เยินได้นะสำหรับใครที่ใช้สมบุกสมบันนะครับ แล้วก็ด้าน พื้นรองเท้าจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ก่อนที่ใช้งานนะ ก็จะเป็นรอยค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนคำว่า Hermes Size 44 นะครับ แล้วก็ Made in Italy นะ อันนี้คือก่อนไปทำพื้นรองเท้ามันก็จะเป็นคล้ายๆแบบ เอาจริงมันเป็นรองเท้าที่ไม่มีพื้นเลย มันคือรองเท้า slipper ที่ยิ่งกว่า slipper ที่เดินในบ้าน slipper ที่เดินในบ้านมันยังมีแบบพื้นรองเท้าให้เป็นเสียดสีไม่ให้มันลื่นใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยคือแบบมันเป็นหนังอ่ะ มันคล้ายๆแบบเป็นหนังเรียบๆเลย คือมันไม่สามารถเดิน คือเดินแล้วแบบ ลื่นหัวแตกได้เลยอ่ะ ถ้าเดินในบ้านอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ คือเราต้องไปทำพื้นรองเท้า ทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็ไปทำพื้นรองเท้าที่ช็อปพารากอนนะครับ คือเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้น่าจะชื่อร้านคีหรืออะไรสักอย่างนะครับ คือมันจะอยู่ทางด้านกูเม่นะ เราลงบันไดเลื่อนลงไปที่เป็นที่พื้นที่จอดรถชั้นใต้ดินที่เป็นโซนจอดของพวกบัตรเครดิตวันสยามอะไรเงี้ย ก็จะเป็นร้านนั้น คือเราลงบันไดเลื่อนลงไปนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นตัวออกมานะครับ แล้วก็ตรงไปมันจะเป็นร้านเล็กๆ น่าจะชื่อคีถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวแปะรูปไว้นะ มันจะมีทั้งพารากอนแล้วก็ที่เอ็มโพเรียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะทำพื้นนะ อันนี้ร้านเนี้ย suggest นะครับ เพราะว่า เพื่อนก็เคยทำแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทำร้านไหนนะ คือแบบเวลาเขาเจียพื้นรองเท้าแล้วมันไปทำให้ ตัว ข้างๆอ่ะรองเท้ามันสึกแล้วก็เป็นรอย แต่ว่าประสบการณ์ที่ผมทำร้านนี้นะ คือเขาทำมาเยอะแล้ว ก็ไม่มี อีเวนต์หรือว่าเหตุอะไรที่มันให้รองเท้ามันเสียนะครับ อันนี้ก็คือเขาทำรู้ใจนะ คือเขาก็ไม่ได้ทำแบบแปะเต็ม เขาก็ยังเว้นส่วนให้เห็นคำว่า Hermes อยู่เนาะ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เขาไปแปะเต็มอะไรแบบนั้น มาต่อกันที่ตัวรองเท้านะครับ ก็คือเราก็ดูที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ เป็นผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ก็จะเป็นรองเท้าแบบทั่วๆไปที่แบบ เนี่ย มันก็จะเป็นพื้นรองเท้าที่เป็นแบบเป็นไม้อะไรเงี้ย อันนี้พยายามเปิด ในเว็บไซต์ดูด้วยนะ เขาก็ไม่ได้เขียนอะไรขนาดนั้นนะ โอเค เป็นแบบนี้ทั้งสองข้าง นะครับ ลืมว่า ตอนซื้อมาได้อะไรบ้างนะครับ ตอนซื้อมาเนี่ยก็จะมาพร้อม ถุงและกล่องนะครับ กล่องก็สวยงามนะ เป็นสีส้มที่ไม่ค่อยได้แบบซื้อเท่าไหร่ เพราะว่าของมันแพง แล้วก็ซื้อแค่บางชิ้นเท่านั้นนะ อันนี้นะหน้ากล่องก็จะเขียนว่า Sandal Izmir Izmir นะครับ เป็นสีนัวคือสีดำนั่นเอง ไซส์ 44 นะ ก็จะเป็นแค่รูปภาพรุ่นอะไรแบบนี้นะ ด้านในนะก็จะเป็นกล่อง เขาก็จะให้ ถุงผ้าใส่รองเท้ามาถุงละข้างนะครับ ก็ ดีนะ เป็น ถุงที่แบบคุณภาพแบบ หอมอะพูดอย่างแรกเลยคือหอมมาก แบบ นอนดมได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็แบบนี้ถุงก็จะเป็น texture ที่แบบ ไม่เหมือนแบรนด์อื่นที่แค่แบบเป็นคำว่าแค่ถุงผ้าแต่แบบ มันคือความแบบปราณีตอะคือแบบ คุณภาพมันดีจริงๆอะคือแบบ มันสามารถเอาไปเป็นกระเป๋าที่แบบ ใส่ของได้เลยนะ มันดูเป็นกระเป๋าเป็นเรื่องเป็นราวอะไม่ใช่แบบก๊อกแก๊กๆอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องนะครับ กลับมาที่รองเท้าก็จริงๆแล้วตัวรองเท้ามันก็ไม่ได้มี อะไรพูดถึงละ นอกจากเรื่องของ surface appearance ต่างๆ ที่เราเห็นกันเป็นแบบนี้นะ คราวนี้คุยกันเรื่องการใช้งานก่อนนะครับ การใช้งานเนี่ยพูดเลยว่าพอไปทำพื้นเลยเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราเดินอ่ะอ๋อเดี๋ยวขอพูดเรื่องการเลือกไซส์ก่อนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเลือกไซส์ 44 คือด้วยความที่ว่ามันมี ชิ้นเดียวด้วยที่มันใส่เข้ากับตัวคือไซส์ 44 นะครับ เวลาเราเลือกไซส์รองเท้าแตะ ให้เราลองใส่ก่อนนะ คือตอนที่ไปเลือกก็ให้ SA ช่วยดู คือบางทีเราคิดว่า รุ่นเนี้ยมันฟิตกับเท้าเรา คือแบบว่าส้นเท้ามันพอดีโอเคไม่เกิน แต่เวลาเราเดินอ่ะ ความหลวมของความเป็น sandal อ่ะ เท้าเราอาจจะเกินออกมาได้หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย เราต้องดูนะ เพราะว่าเวลาเราเดินอ่ะ บางทีเราเลือกไซส์พอดี แต่เวลาเราเดินอ่ะ เท้าเรามันเลยออกมาจากตัว ส้นเท้าอ่ะมันเลยทำให้ดูไม่สวยนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกนะเราเลือก รุ่นที่มันค่อนข้างใหญ่กว่านิดนึงอาจจะไซส์หนึ่งอะไรเงี้ยหรือครึ่งไซส์ให้ส้นเท้าเราเวลาเราอยู่เฉยๆใส่พอดีครับ ให้มันอยู่ประมาณสักแบบอย่างเงี้ยก็ได้นะเวลาเราเดินอ่ะมันจะมีความแบบ ความหลวมนิดนึงทำให้ส้นเท้าเรามันไม่เกินตัวพื้นรองเท้าออกไปมันเลยทำให้มันใส่แล้วยังสวยอยู่ เพราะว่าผมลองดูแล้วตอนนั้นใช้ไซส์ 43 เนี่ยเวลายืนนิ่งๆอ่ะมันพอดีแต่เวลาเราเดินอ่ะ เท้าเรามันเกินออกมาแล้วมันดูไม่สวย ถ้าเทียบกับไซส์ 44 ก็คือใหญ่ขึ้นมาหน่อยเวลาเรายืนนิ่งๆอ่ะโอเคมันอาจจะแบบ เข้ามานิดนึงแต่เวลาเราเดินอ่ะเท้าเรามันไม่ได้เกินออกไปมันเลยทำให้แบบมันค่อนข้างโอเคเวลาที่เราจะเลือกไซส์นะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งความแบบ ข้อแตกต่างของ เขาเรียกอะไรของ การเลือกรองเท้าที่เป็น sandal ไม่เหมือนตัว sneaker เพราะ sneaker มันมีตัว ปิดตรงส้นเท้าใช่ไหมครับ แล้วก็นอกจากนี้นะเวลาเราใช้ไปนะครับเวลาเราเดินเนี่ยข้อน่ารำคาญอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราเดินลงบันได ด้วยความหลวมอะไรเงี้ยมันทำให้พื้นรองเท้าเวลาเดินมันมีเสียงต๊อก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 กระทบกับพื้นบันไดอาจจะมีเสียงดังตรงนั้นได้นะครับแล้วก็เวลาเรา ใส่นะ ก็คือแน่นอนว่า ทำใจนะว่าตัวหนังตรงเนี้ยมันจะต้องเกิดรอยเอชรอยย่นทั้ง4ขอบนี้เลยเวลาเราเดินมันเกิดจากความที่แบบเท้าเรายกขึ้นยกลงอะไรเงี้ยเวลาเราซื้อมันจะเห็นว่ามันสวยมากเวลาแบบอยู่ในช็อปอะไรเงี้ยแบบมันจะแบบหนังเรียบๆตึงๆแต่พอเริ่มใส่เริ่มใช้อ่ะ มันจะเริ่มเกิดเป็นรอยย่นขึ้นมาเนี่ยก็ต้องทำใจเกิดขึ้นทั้งสองข้างนะครับเป็นแบบเนี้ย อันนี้คือใส่แบบไม่ได้คือส่วนตัวพอเลือกไซส์ที่มันใหญ่หน่อยเท้ามันไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่เพราะว่ากลัวเรื่องของการรองเท้ากัดด้วยอันนี้ก็ไปอ่านรีวิวมาคนก็ใส่รองเท้าแล้วมันกัดเยอะพอสมควร ซึ่งเวลาเราใส่เนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันจะเป็นรอยย่นตามพวกหนังพวกเนี้ย แน่นอนอยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำใจแล้วก็เลือกยังไงนะครับให้มันรองเท้ากัดนะเพราะว่าไปดูรีวิวแล้วอ่ะคือทุกคนเท้าแหกกันหมดเลย ก็ส่วนตัวคือว่าพอเราเลือกไซส์มันใหญ่หน่อยจากที่บอกไปว่าไม่ให้ส้นเท้าอ่ะมันเกินออกมามันก็จะได้อานิสงส์ว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้าง หลวมนิดนึงคือมันไม่ได้ฟิตเท้าพอดีเป๊ะถ้าฟิตเท้าพอดีผมคิดว่ายังไงก็กัดชัวร์ๆนะครับขนาดผมเลือกที่มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงเพราะว่า ไม่ให้ตรงเนี้ยมันไปฟิตกับหน้าเท้ามากเกินไปมันก็ถามว่ากัดไหม กัดบ้างนะแต่ว่าไม่ได้กัดมากนะครับส่วนมากก็จะเป็นตรงมุมนิ้วก้อยนะแล้วก็ตัวด้านบนตรงเนี้ยที่มันแบบ อาจจะมีการแบบจิ้มจิ้มได้แต่ว่าอันเนี้ยก็ไม่ได้เป็นมากเท่าไหร่คือถามว่าเดินเยอะๆก็กัด แต่ไม่ได้กัดมากเพราะว่าความที่ว่ามันค่อนข้างจะมีสเปซในการแบบ ขยับบ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือรอยย่นแล้วก็ตัวพื้นรองเท้านิดนึงนะ ก็คือมันจะเป็นตามแบบเป็นแอ่งตามแบบรูปหน้าเท้าของเรา คือตอนแรกซื้อมามันก็จะเป็นตรงๆอะไรเงี้ย แต่พอใช้ไปใช้ไปมันก็จะเป็นแอ่งตามแบบ ตัวพื้นเท้าเรา ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็โอเคไม่เป็นไร ถ้าถามว่า ยังน่าเล่นไหมรุ่นนี้ ด้วยราคาค่าตัวณตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 28,800 บาทนะ ก็คืออีก 1,200 ก็คือ 30,000 บาทกับรองเท้าแตะ ผมว่าถ้าใครไม่ได้จำเป็นอ่ะ ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ คือส่วนตัวถ้าย้อนกลับไปถามว่าซื้อไหม มันก็ยังมีสองจิตสองใจก็คือว่า ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ แต่อีกใจหนึ่งก็คือว่ามันก็แบบวนอยู่ในหัวแบบซื้อดีไหมไม่ซื้อดีไหมสุดท้ายก็คือซื้อนะครับ ก็คิดว่าถ้ายังไม่จำเป็นนะ ไม่ต้องซื้อเลย เพราะมันก็คือแค่รองเท้าแตะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากซื้อ เพราะว่าในอนาคตยังไงราคาก็ขึ้น แน่นอนว่าถ้ามันขึ้นเลข3ไปแล้วผมว่ามันก็ดูแบบแพงไปแล้วกับแค่เป็นรองเท้าแตะแล้วก็ใส่ได้แค่แบบบางโอกาสเท่านั้น ถ้าไปรวมค่าทำพื้นรองเท้าโอเคมันเกิน 30,000 แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นว่าถ้าเกิดใคร สนใจนะ ก็ลองไปลองที่ช็อปได้ แต่ว่าของบางทีก็อาจจะมีไม่มีบ้าง เพราะว่ารองเท้ามันต้องเลือกตามไซส์แล้วก็สีอีกอะไรเงี้ย ก็อันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ฝากไว้ให้เพื่อนๆลองดูแล้วกันสำหรับใครที่สนใจตัวรองเท้าแตะ Hermes รุ่นนี้นะ ใครแต่ว่าถ้ารุ่นที่เป็นแบบอีกรุ่นหนึ่งอ่ะที่มันแบบรัดตรงหน้าเท้าขึ้นมาอีก อันนั้นมันก็จะ 30,000 กว่าแล้วผมก็แบบรู้สึกว่ามันแพงเกินไป ก็เลยแบบคิดว่าไม่เอาตัวนั้นดีกว่า ไปใส่ sneaker แทนดีกว่าอะไรเงี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับรองเท้า Sandal ของ Hermes นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนติดตามชมกันมานะครับ สวัสดีครับอ๋อแล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Hermes เนี่ย มันเป็นร้านที่ไม่ได้ร่วมกับ สยามกิฟต์การ์ดอะไรเลย คือสมมุติเรามี gift card แล้วจะมาลดเป็นเงินสดอะทางร้านไม่ร่วมนะครับ แต่ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือผมอะ เวลาซื้อผมไม่อยากให้เขาใส่ถุง Hermes มาเพราะว่ามันจะเด่น คือผมก็เลยขอถุงสีขาว ซึ่งเขาก็จะมี service ไว้ให้บอกว่า ขอถุงหิ้วสีขาวใส่ทับอีกทีนะครับ เขาก็จะมีถุงบริการให้อีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากให้ตกเป็นเป้าสายตาของคนอื่นนะครับ คือตามจริงถ้าทุกๆแบรนด์ทำแบบนี้ได้ผมก็จะขอหมด แต่ว่า LV เนี่ยเขาไม่มีให้นะ ก็จะมีแค่ Hermes ที่ทำให้ แล้วก็ได้นิตยสารมาเล่มหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไว้อ่านเล่น อันนี้แจกฟรีที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ ลองไปหยิบแล้วก็สอบถามได้นะครับ ก็มาอ่านสวยๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมานะครับ สวัสดีครับ